สวัสดีครับผมทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเกษตรนะครับ แล้วก็ เป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่ วันนี้ก็มี เทคนิคดีๆกับการเลี้ยงหอยเชอรี่มาฝากก็คือการเปลี่ยนบ่อหอยหรือว่าย้ายหอยจากบ่อหนึ่งไปบ่อหนึ่งนะครับ วิธีที่ปลอดภัยเป็นไงไปดูครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ บ่อหอยเชอรี่มันมีหลายแบบ บางคนเลี้ยงด้วยผ้าใบ บางคนเลี้ยงด้วยปูนครับ บางคนก็เจอปัญหา คล้ายๆกันเลยก็คือ เปลี่ยนบ่อปุ๊บ หอยน๊อคตายทั้งชุดนะครับ ไม่รู้ว่าใครเคยเป็นหรือเปล่า อาจจะไม่น๊อคตายทั้งชุด อาจจะตายส่วนหนึ่งแต่ก็เป็นจำนวนมาก นั่นก็เป็นเพราะว่า เวลาที่เราย้ายบ่อ เรามักจะตักเอาตัวหอยครับ จากบ่อเดิมมาไว้บ่อใหม่ บางคนย้ายจากผ้าใบมาเป็นปูน บางคนย้ายจากปูนมาเป็นผ้าใบ บางคนย้ายจากผ้าใบมาเป็นผ้าใบอีกบ่อหนึ่งนะครับ แต่เป็นบ่อผ้าใบที่กางใหม่ ใส่แหนใส่อาหารให้นะครับ มี อะไรนู่นนี่นั่นแล้วหอยตาย วิธีที่ปลอดภัยที่ผมจะมาเสนอก็คือนะครับ เวลาที่ผมย้ายหอยจากบ่อเดิม ผมจะใช้ กะละมังหรือว่าคูถังก็ได้นะครับ ตักน้ำในบ่อเดิมมา ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เกือบเต็ม จากนั้นก็เอาหอยของเรานะครับ จากบ่อเดิมใส่เข้ามาในคูถังหรือกะละมังก็แล้วแต่ได้หมดนะครับ แล้วที่ผมทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยนะครับ ที่ก้นกะละมัง ถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับ จะมีขี้หอย ขี้หอยที่เป็นฝุ่นดำๆที่อยู่ก้นบ่อนั่นแหละครับ ผมตักมาจากบ่อเดิม เอามาทั้งหอยทั้งขี้หอยด้วยนะครับ จากนั้นเวลามาถึงบ่อใหม่ วางกะละมังของเราลงไปให้ด้านหนึ่งจมด้านหนึ่งลอย ทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งครับ หอยจะเริ่มปรับตัวเข้าหาน้ำใหม่บ่อใหม่ หอยที่ปรับตัวได้แล้วเขาก็จะไต่ออกมาหากินอย่างนี้ครับ ให้สังเกตอาการอยู่สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงครับ กลับมาดูอีกทีก็ได้วางไว้สักชั่วโมง หอยตัวไหนที่มีอาการ ไต่ขอบบ่อใหม่โดยไม่กินอะไรไต่ไปไต่มาอยู่ตามขอบบ่อนะครับ เป็นอาการสัญญาณเริ่มแรกว่ามันจะไม่รอด ให้รีบเอากลับบ่อเดิมให้ไวนะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่สังเกตดูหอยที่ปรับตัวได้แล้วนะครับ ไต่ออกจากกะละมังมากินแหน ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับ ผมทำแบบนี้มา2รอบแล้วนะครับ ครั้งแรกผมไม่รู้เหมือนกัน ผมตักเอาแต่ตัวหอย ไปใส่ในบ่อใหม่ปุ๊บ เรียบร้อย ชุดแรก 50 ตัวตายประมาณ 20 นะครับ ถือว่าอัตราตายสูงมาก คราวนี้พอผมมาใช้เทคนิคการเอามาทั้งกะละมังและเอาขี้มาด้วยเนี่ย เอาน้ำเก่ามาด้วย เอาขี้มาด้วยครับ นี่เป็นครั้งที่2ที่ทำครับ แล้วก็ครั้งแรกไม่มีตายเลยนะครับ จากบ่อผ้าใบไปบ่อปูนด้วยนะครับ อันนี้จากบ่อผ้าใบเก่ามาเป็นบ่อผ้าใบใหม่ครับ บ่อผ้าใบใหม่เอี่ยมเลยครับ เตรียมบ่อ2อาทิตย์ทำยังไงครับ ก็ ลงพืชผัก ที่เขาจะใช้ อาศัยสำหรับไต่ไปไต่มาในบ่อ ต้องเป็นพืชลอยน้ำพวกผักบุ้งกระเฉดนะครับ ใส่ไว้ ให้พอสมควร กระจายให้ทั่วบ่อครับ เตรียมไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วก็ลงแหนประมาณนึง ไม่ต้องเยอะมาก หลวมๆนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ2อาทิตย์ครับ อาจจะให้คลอรีนระเหยด้วย อาจจะให้กลิ่นโคลนกลิ่นแหนกลิ่นกระเฉดครับ มันกระจายไปทั่วน้ำ แบบนี้นะครับ พอเราย้ายมาหอยจะไม่ค่อยตาย ย้ายแบบวิธีของผมเนี่ย เขาจะค่อยๆปรับตัวแล้วไต่ออกจากกะละมังเองครับ พอคุ้นกับน้ำใหม่แล้วก็ไม่สนใจครับ เกาะแหนได้ก็ไปเลยครับ หาแหนกิน แต่ต้องคอยสังเกตครับ ทุกชั่วโมง 2ชั่วโมงมาดูอีกที ถ้าเดินรอบขอบบ่อไม่กินอะไรเลย ให้รีบย้ายกลับนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ